ช่วงนี้ฝนตกครับ น้ำใกล้จะท่วมแล้วครับ หลายจังหวัด ในประเทศไทยน้ำท่วมพ่อแม่พี่น้องครับ ใครจะรอดไม่รอดมาดูกันครับ จังหวัดไหนท่วมบ้างไม่ท่วมบ้างครับ เราจะต้องมีวิธีแก้ไขน้ำ
เหม็นท่วมเลยเหม็นท่วมเลย
ระบายน้ำครับน้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ
เหม็นท่วมเลย
ท่วม
เหม็นท่วมเลย
ท่วม ไกลแล้ว
ท่วม ท่วมเหรอ
เราต้องแก้ปัญหาน้ำท่วมครับ ฝนตกมามากๆอ้าว ตอนนี้ฝนกำลังตก
ปัญญาอ่อนนะครับน้องๆ
มากครับ
ต้องถ่ายแบบแมนๆไม่ถ่ายหรอว่า
น้ำใกล้จะท่วมแล้วครับเอราวัณเอราวัณ